พี่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดติดตามน้องเนเน่และน้องมอมนี่ได้ที่ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆรับการแจ้งเตือนได้ที่ปุ่มกระดิ่งนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับไรกะเนเน่นันนี่ฟันนี่วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านนะก็ไม่ได้ไปที่ไหนนี่แล้วกงนี้ค่ะมีแขกรับเชิญนะคะเจมูกค่ะเจมูกมาแนะนำตัวหน่อยสี สวัสดีค่ะมุกค่ะขอเจมุกมาที่บ้านของเรานะคะมาเที่ยวค่ะอยู่ต้องนครสวรรณนู่นนู่นอ่อเคน่าจะเป็นไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่หน่อยใช่ไหมนี่มุกรวมกลุ่มกันกึ่วันนี้นะคะสราจะใส่เก้งเราจะใส่เก้ง แล้วก็จะมาบอกวิธีการแกล้งโนนนีกันนะคะก็คือเอาจริงๆปะก็ยังคิดไม่ออกว่าจะแกล้งโนนนี่ยังไงก็กำคำพูอยู่แต่จะทำให้ดูว่าตอนนี้นังกำกำอะไรอยูเดี๋ยวค่อยบอกแผนนะคะคือว่าตอนนี้นะคะเจมูกยังอยู่นะคะเป็นผู้ร่วมอุดมการคนที่หนึ่งนะคะโอเคเรามีแค่ผู้ร่วมอุดมการแค่คนเดียวแต่ว่าตอนนี้โนนนี่อยู่หลังบ้านนะคะก็ ก็เลยจะมาแผ่นการนี้ไม่มีอะไรแค่แอบถ่ายเฉยแล้วก็อาไให้หนนนี่ดูโอเคจะเป็นยังไงนะคะเราไปดูกันเลยว่าตอนนี้นนนี่กำลังทำอะไรอยู่นะคะใช่ค่ะไเ็ยังนะคะยงังสักครู่ค่ะ ตึงตัวเป็นตึงตัวเป็นไหนเนี่ยเรว่าแบบอุ่นกไปแสดงตัวแล้วค่ะตันนี้นะคะเราก็ได้ทําการแบบว่าจะแบบแอบขึ้นไปใช่ไหมแต่ตอนนี้เราลงแล้วก็รอโนนี่เขาแล้วเราก็จะเดินไปหาโนนี่แล้วก็บอกว่าเออไปเข้าห้องน้ำมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค ไปไหนมาไปเข้าห้องน้ำมาแล้วเอากล้องไปเลยอ่ะอ๋อไปถ่ายไงถ่ายวิวห้องน้ำสวยตายเออเหรอฮไม่ได้แกล้งหรอแกล้งแกล้งอะไรแกล้งอะไรปเปิดไะเนี่ยปเปิดไะเนี่ยเปิดไะเนี่ยป้าไม่ได้เปิดเล่นออกเตรียมถ่ายรูปไงถ่ายประหลัดถ่ายให้ถ่ายได้น,นี่ ก็ด้อะไรสิบอะไรสิบอะไรตอนนี้ค่ะอะไรกูจะแกงคุณอยู่ค่ะน,นี้เฮ้ยปจริงเหรอจริงไม่ได้ไปจริงไม่ได้ไปจริงแล้วไปไหนมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตอนที่เธอไม่อยู่ตอนที่เธอไปกินเมลอนเขาขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทำให้เนียนลงมาเพื่ออะไรอะต้องมาแกง งอแงะคอแขกบุ้งกิงโกกังกิงโกกิงโอเคสำหรับคลิปนี้กันแก้งนนนี่นะคะงอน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 อะไรตอนเย็นเนี่ยตอนนี้นะคะแล้วก็แก้งนนนี่เสร็จแล้วนะคะใช่ค่ะทุกคนชอบกันไหมเอออุตต้าอะไรอะไรอะไรคือ ทุกคนคืออะไรอ่ะมาแก้งเราเสร็จก็ปิดคลิปนี่ยนะก็ต้องปิดสี่จะให้แก้งอะไรต่อเฮ้ยอะไรโอเคค่ะมันก็ต้องแบบต้องงอนางนิดนึงเออเดี๋ยวต้องไปงอหาวิธีงอเจ้าตูบ โอเคคลิปนี้เพื่อนๆถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกดแชร์กด u b s c r i b e และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะและอีกอย่างค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หนูได้ใช้กล้องแบบว่ากล้องตัวเองได้ถ่ายจริงๆนะคะถ่ายแบบถ่ายเองปะป๊าไม่อยู่นะปะป๊ะออฟฟิศค่ะโอเคค่ะก็ไปแล้วจริง เดี๋ยวพี่เจเจ้าตัวให้มาอนี่ก่อนมานี่มานี่มาปิดคลิปนอนนอนดูทางนอนดิต้องเลยคลิปไปต่อไหมเราให้กินอะไรเราให้กินน่ไยไม่ไม่งอนไม่ใช่เหรอเออ คลิปนี้นะคะเราต้องไปแล้วจริงๆนะคะยิ่ะพูดอีกก็แล้วพูดอีกกไดไลค์กดแชร์กดซับนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊งกิ๊งตรงกวนด้วยนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะอาจจะมีคลิปเกลี้งคนอื่นอีกมากมานะคะจะเป็นไงเดี๋ยวเราติดตามกันเลย y